สวัสดีเช้าวันที่สามของทริปครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาเจ็ดโมงกว่า ก็ผมออกมาเดินเล่นริมหาดครับ มาคนเดียวพวกเพื่อนๆยังไม่ตื่น เด็กก็เพิ่งตื่น เดี๋ยวจะขึ้นไปบน หินก้อนนั้นครับ จะไปถ่าย วิวภาพสวยๆให้เพื่อนๆได้ชมกันครับ จะแปดโมงแล้ว มาเบลกินข้าวก่อนใครเลย ยังไม่มีใครได้กินเลยนะ กินก่อนเลยเหรอ ฮะ น้องกินก่อนเลยเหรอ ก็ตอนนี้พวกเพื่อนๆยังไม่ตื่นกันครับ เดี๋ยวผมก็กินข้าวแล้วก็เก็บข้าวเก็บของไปเรื่อยๆ วันนี้ต้องออกเร็วหน่อยครับ วันหยุดยาวสามวัน เดี๋ยวกลับกรุงเทพแล้วรถติด ส่วนน้องมาเบลก็
คน
กินไปก่อนเลย กินยากเราอ่ะ กินได้ก็ต้องกินไปก่อน โอเคครับ ก็เดี๋ยวรอเพื่อนๆตื่นแล้วเดี๋ยวกินข้าวกัน ครับ มื้อเช้าก็เป็นแบบ American breakfast ตักมาแล้วกินกับมาเบลเลยนู่น ห้องอาหารก็อยู่ทางวับตรงข้ามห้องเราเลย ใกล้ๆ ไปตักมากินที่ห้องก็ได้ วันนี้ก็ กินแบบอเมริกันเหมือนเดิม นั่นไงคะมาเบล นั่งชมวิวยามเช้าหน้าห้องใช่ไหม ฮะ ดูสิ อยากเล่นน้ำอีกแล้วละสิใช่ไหมล่ะ หืม มาเบลอยากเล่นน้ำอีกแล้วละสิใช่ไหม ไหน อยู่สระว่ายน้ำใหญ่เลยดูอยู่สระว่ายน้ำอยากเล่นน้ำเนี่ย อุ้ยอุ้ยดีดด้วยดีดด้วยอุ้ย ดีดอยากลงน้ำใช่ไหม ดีดอยากลงน้ำ มาแอบดูเด็กอาบน้ำว้ายโป๊เลยอาบน้ำชอบจริงๆเลยอาบน้ำเล่นน้ำเนี่ย
เปียกไปหมดเลย เออเอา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 
ตีสนุกใหญ่เลยดู อืมชอบน้ำจริงๆเฮ้ย เล่นไม่กลัวเลย
เออนะกล้องเปียกหมดแล้ว
เล่นไม่กลัวเลยอุ้ย อุ้ย
โอ้ย
คำรามเลยเหรอ
ชอบ
เช็คเอาท์แล้วดูกุ๊ก กุ๊กเขากลัวกุ๊กเป็นแพร่เชื้อบ้าเขารีบทำความสะอาดสระเลยดูดิ
เอาลงคลิปอีก
<laughs> นะครับก็สำหรับ T-Villas เราก็คงเดี๋ยวเช็คเอาท์แล้วครับไปแวะกินข้าวอะไรแล้วก็กลับแล้วครับนะครับ
ไปจ้ะ
ไปเร็วหลับแล้วเนี่ย
ไปค่ะ
ไปยังมาเบล ไปแคทเธอรีนออกเดินทางชาโคออกเดินทาง ไป ซื้อของฝากครับขนมปังบาเก็ตร้านนี้อร่อยขนมปังฝรั่งเศสวันนี้คนเยอะมาก นี่เดี๋ยวพาไปดูของอร่อย บัตเตอร์ฟลาย นี่อันนี้ซื้อกลับบ้านอร่อยเป็นพายกรอบรูป ผีเสื้อ เนี่ย fish มาเบล fish ตา fish เอา fish ป่ะ เอา fish เออจะจับเหรอ จะจับ fish เหรอ น้องยังหลับอยู่เลยถึงข้าวมื้อเที่ยงแล้วครับ เดี๋ยวให้น้องนอนก่อนเนาะ กำลังหลับสบายเลย เดี๋ยวไปสั่งข้าวรอไว้ก่อน ครับบ่ายโมงสี่สิบห้าเพิ่งจะได้กินข้าวเที่ยงครับกว่าจะหลุดรถติดมาได้ มาก็จัดร้านเด็ดเลยนี่ร้านแดงอาหารทะเลสั่งปูไข่มากินเจ้าเก่าด้วยนะไม่ใช่เจ้าแก่ สั่งปูไข่มากินครับนี่ปูไข่ร้านนี้เด็ดมากไม่ได้กินไม่ได้มาหลายปีแล้วเดี๋ยวจัดปูไข่ซะหน่อยแล้วก็เมนูอื่นๆครับ เดี๋ยวถ่ายให้ดูสั่งอะไรมากินบ้างนี่ครับมาแล้วปลาทูซาเตีย เมนูนี้จะหวานๆเค็มๆราดข้าว
ปลาทูอะไรนะ
ซาเตีย
ซาเตีย
นิว
กับข้าวมาแล้วโอ้แต่ละอย่างน่ากินฮะเลยปลาทูซาเตียแกงส้มปลากระพงนี่ปูไข่อันนี้เด็ดเลย ก็ปลาหมึกแดดเดียวผัดผักบุ้ง รอข้าวครับข้าวมาช้าอีกแล้ว บ่ายสามโมงครับอยู่ที่ร้านแดงอาหารทะเลกินข้าวอิ่มแล้วโอ้ย อันนี้ตัวแสบเลยโวยวายเยอะก็สำหรับทริปนี้ครับสามวันสองคืนไปชิวๆเล่นบอร์ดเกมเล่นน้ำพูลวิลล่าก็จบลงแต่เพียงเท่านี้เราพบกันใหม่ทริปหน้าครับกับรายการเกรียนกระจุยท่องยุทธภพพบกันใหม่ทริปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะบ๊ายบาย
น้ำซับเวีย
บาย
โอ้เย่